กราบนมัสการครับหลวงตาครับ ก็ ต่อเนื่องจากส่งการบ้านเมื่อวานนี้ครับหลวงตาครับ ตอนแรกที่บอกหลวงตาว่า ศรัทธาถูกต้องแล้ว ทีนี้หลวงตาชี้ให้เห็นกิเลส ที่เกิดจากความยึดถือครับหลวงตาครับมันเหมือนว่า มันไม่เข้าใจว่าเราได้เครื่องมือแล้วแต่เราไม่สามารถที่จะเอาไป สู้กับกิเลสได้ครับหลวงตาเหมือนหลวงตาให้โจทย์ไว้ เมื่อคืนก็ ไปเดินจงกรมหน้าพระพุทธรูปองค์ขาว ก็ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง ช่วงแรกๆนี้ก็เดินไปก็ง่วงตลอด ปกติถ้าง่วงแล้วก็จะกลับมานอนแล้วแต่ เมื่อคืนก็ลองสู้ดู ก็เห็นความง่วง ในความง่วงมันก็มีผู้พูดผู้พากที่มันเกิดดับ ในขณะง่วงมันก็มีเหมือนกัน ปกติจะเห็นเฉพาะตอนที่เดินแล้วตื่น ถึงจะเห็นว่ามันเกิดดับ แต่ในขณะง่วงนี่ก็เห็นได้เหมือนกัน ก็เข้าใจว่าเอ๊ะผู้พูดภาคนี่มันเวลาเราง่วงนี่ มันก็มีด้วยมันก็สามารถเห็นได้ ก็ลองถาม จากความศรัทธา ธรรมธาตุนะครับ จากโจทย์ที่หลวงตาให้ตอนบ่ายเมื่อวานว่า จะทำอย่างไรกับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไร มันก็เหมือนมีธรรมขึ้นมาบอกว่าเราก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกับว่าปล่อยให้มันเป็นออโต้ ถ้าเปรียบเสมือนรถยนต์ที่ขับสมัยนี้ก็จะเรียกว่า autopilot ปล่อยให้เป็นลักษณะ auto ไปเลย อันนี้ก็เลย ไม่ค่อยจะแน่ใจว่าที่เข้าใจมันถูกหรือเปล่าครับจะรบกวนให้หลวงตาช่วยชี้แนะด้วย
มันยังเป็นความพยายามรู้จักตัวเรา เพื่อให้ตัวเราไม่หลงเพื่อให้ตัวเราไปเป็นอะไรเพื่อให้ตัวเราบรรลุถึงอะไร มันต้องปล่อยวางเห็นตัวเราเนี่ย ที่พยายามพยายามพยายามอย่างนั้นน่ะแล้วก็ไม่เห็นว่าเป็นสังขารปรุงแต่งปล่อยเขาเกิดเองดับเองไม่มีใครไปยึดถือไม่มีใครไปเสวย แต่เราใช้ตัวเราไปพยายาม ให้เราไม่ง่วงพยายามให้เรารู้แจ้ง พยายามให้เรา อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นความพยายามจากตัวเราทั้งหมดเลยเพื่อช่วยเหลือตัวเราหรือช่วยเหลือจิตของเรา
แสดงว่ายังไม่เห็นในตัวผู้พูดผู้ภาคใช่ไหมครับหลวงัตา
ต วเราที่พยายามไปช่วยตัวเองไม่ได้ปล่อยวางตัวเราเลย มันเอาตัวเราไปพยายาม เพื่อให้ตัวเราเป็นคือเอาตัวเราอะไปรู้สังขารในใจสังขารที่ปรุงแต่ง แต่มันไม่ได้เห็นไม่ได้ปล่อยวางไอ้ตัวเราผู้ไปรู้ ที่มีความพยายามจะช่วยตัวเองช่วยจิตของตัวเองให้บริสุทธิ์ช่วยให้เราไม่ทุกข์
ตอนนี้ก็เป็นอยู่ใช่ไหมครับหลวงตาครับ
ไม่เห็นเนี่ย
ใช่ครับมันไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นมาเดี๋ยวไม่เห็นเนี่ยมันก็ยากตรงที่พูดบอกแล้วไม่เห็นตัวเอง
ยาก ครับ
ไหนเนี่ยมือมาใหม่ใช้งานหนักๆหมอนะหมอน้อยนาจะช่วย ยังไงอย่างเงี้ยเวลาไอเราพูดทฤษฎีก็พูดได้ถูกบทนะปล่อยวางผู้รู้ว่าเอาเราไปรู้แล้วก็ปล่อยวางตัวเรานี่แหละปล่อยวางตัวเราปล่อยวางตัวเราแต่พวกว่า เขาบอกไม่เห็นนะไม่เห็นตัวเองเลย มีแต่เห็นแต่อาการแต่ตัวเองผู้ไปเห็นอาการไปรู้อาการไม่รู้ตัวเองเลยแล้วไม่ได้ปล่อยวางตัวเองเลย จะทำยังไงอย่างเงี้ยหมอเป็นหมอจะว่าไงอ่ะ ลองดูดิเอาไม้มาอันนึงมาให้หมออัน เนาะมาใหม่ใช้งานเยอะๆนานๆมาที
ผมก็มีปัญหาเหมือนกันทั้งครับ
มันต้องไม่เหมือนกันนี่มันมีปัญหาเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเพราะว่า ถ้าเอาตัวเราไปรู้แล้ว ก็มุ่งแต่จะช่วยตัวเราหรือช่วยจิตของเราให้พ้นทุกข์มันจะดำหมองคล้ำ มันหมอว่ามันเข้าใจเหมือนกัน มันเป็นยังไงดูสิมันตรงนี้น่าคิดเพราะว่า แต่หมอว่าก็ปฏิบัติเหมือนโยมเขาเพราะว่าก็มีปัญหาเดียวกันตรงนี้น่าสนใจว่า ทำไมอ่ะมัน ถ้ามันปฏิบัติเหมือนกันพฤติกรรมภายในจิตใจเหมือนกันยึดเหมือนกันมันเศร้าหมองเหมือนกัน แต่นี่มันไม่ดำหมองคล้ำไม่เศร้าหมองเหมือนกันแสดงว่ามันต่างกันแต่เราว่ามัน เข้าใจว่ามันเหมือนกัน ปฏิบัติเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันมันเป็นยังไง ไหนที่อยากจะรู้เหมือนกัน
คือเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเอา เท้าตัวเราไปรู้อะครับหลวงตาคือมันอาจจะมีความรู้สึกว่าทึบหนักๆแน่นๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา ปล่อยวางผู้รู้ใน ทุกปัจจุบันขณะมันก็จะ ก็เหมือนกับพอเรารับรู้อะไรขึ้นมามันก็ปล่อยปล่อยปล่อยมันก็ จะสบายมันก็เป็นธรรมชาติของมันอย่างเงี้ยครับไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า
อ้าว
ครับ
ก็ถูกอ่ะเนี่ยไม่เห็นเหมือนกันเลยมันเป็นยังไงล่ะฟังมันเหมือนกันไม่ได้กับหมอนาพูดอ่ะ
ของผมมันจะหนักครับมันจะรู้สึกหนักๆอึ้งอึ้งอื้ออื้อ
เห็นไหมอ่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โยมเกื้อก็หนักๆอื้อๆตื้อๆง่วงๆกดจนแย่เลยหัวซุน
ง่วงง่วง
ไม่แน่ใจลองปล่อยวางตัวที่ตัวเราที่รู้สึกว่ามันหนักหนักตื้อๆอะไรเงี้ยปล่อยวางไป ไม่แน่ใจว่ามันจะดีขึ้นไหมครับ
พูดง่ายครับ
อาจจะลองดู
แต่ทำ
มันเป็นไงอ่ะว่าไอ้ที่ว่าพูดง่ายมันทำยากไปไงก็ ไหนที่อธิบายที่ตรงนี้มันเรื่องสำคัญนะที่พูดเนี่ย
มันทำไม่ได้ครับหลวงตามันเป็นอยู่มัน
ทำหมายถึงไง
ถ้าพยายาม
มันอื้อมันหนักมันตื้อมันทึบอยู่ใช่ไหม
ครับ
มันง่วงมันหัวซุนๆอยู่
ใช่ครับ
มันทำไม่ได้ มันปล่อยวางไม่ได้ไม่เป็นหมอจะว่าไง
มัน
เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่ามีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีตัวเราที่มัน มีอาการอะไรพวกนี้ครับ คือก็ถ้ามันรู้สึกอย่างนี้ก็ช่างมันก็ปล่อยวางตรงนี้ไป <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไง
เนี่ยดูดิ หมอว่าเข้าใจมันเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเลยเราว่าอะไรไหม มันเข้าใจคนละอย่างกันแต่หมอคิดว่าเข้าใจเหมือนกัน ไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยไอ้ความเข้าใจไม่เหมือนกันเนี่ย มันเลยทำให้ต่างกัน เนี่ย ผลมันออกมาต่างกัน เนี่ยโยมเกื้อเข้าใจไหมที่หมอนาเขาพูดเนี่ย
คือมันก็เข้าใจครับแต่หลวงตามันคล้ายๆว่ามันก็ข้างในเนี่ยที่หลวงตาเทศเมื่อวานก็คือ ตัวจิตใต้สำนึก มันก็มีในใจเหมือนก็ จิตมันเป็นอนัตตาอะไรประมาณนี้นะครับหลวงตา มันไปบังคับควบคุมมันไม่ได้สมมุติเราจะแก้เนี่ยอาการที่มันเป็นเงี้ยมันก็ทำไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับหลวงตาครับว่าจะทำยังไงให้มันหายจากตรงนี้จะทำยังไงให้มันไม่เข้าใจ จะทำยังไงให้มันรู้แจ้งมันทำไมมันทำไม่ได้มันก็เป็นของมันอย่างนี้
โยมเกื้อไม่รู้ว่าตัวเองเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันไอ้ที่เราเข้าใจเนี่ยมันเป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดไม่ได้เปลี่ยน mindset ไม่ได้เปลี่ยนความเห็นให้เป็นสัมมาทิฏฐิ มันต่างกันกับที่หมอนาเขาพูดเลยมันพูดกันคนละเพดาน เหมือนกับเครื่องบินบินกับคนละเพดานบินเครื่องบินในประเทศมันก็บินต่ำหน่อยเครื่องบินบินต่างประเทศก็บินสูงมันบินคนละเพดานบินเวลาพูดมันก็เลยเข้าใจคนละเพดานบิน เนี่ย คือโยมเกื้อเนี่ย เข้าใจว่า ผมเข้าใจที่หลวงตากับหมอนาพูดหรือว่าคนอื่นพูดเนี่ยคือให้ปล่อยวางแต่ผมง่วงผมซึมผมกดผมหนักผมทึบผมตื้อผมแน่นไปหมดเนี่ยผมทำไม่ได้ผมปล่อยวางไม่ได้ไม่เป็น ผมก็อยากจะรู้แจ้ง แต่ผมทำยังไงมันก็ไม่รู้แจ้งผมอยากจะรู้แจ้ง โยมเกื้อไม่รู้ว่าโยมเกื้อพูดออกมาจาก เอาพูดจากอะไร อะพูดจากตัวตน แต่หมอนาบอกว่ามันไม่มีตัวตน มันเป็นมีแต่อาการตัวตนมันตัวตนมันไม่มีก็ปล่อยให้อาการมันเกิดเองดับเอง มันเป็นอาการยังไงก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองมันไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย มันไม่มีใครต้องไป ทำให้ก็ผมละไม่ได้ผมปล่อยวางไม่ได้โยมเกื้อผมละไม่ได้ผมปล่อยวางไม่ได้ผมทำไม่เป็น ผมก็อยากจะรู้แจ้งแต่ผมทำยังไงผมก็ไม่รู้แจ้ง แต่หมอนาบอกว่า มันไม่มีตัวตนของผู้รู้แจ้งไม่มีตัวตนของผู้ไปทำให้เราเป็น มันมีแต่อาการ มันเกิดเองดับเองแต่ผู้ไปทำอะไรกับอาการไม่มีเนี่ยมันพูดกันคนละเพดานบินเนี่ยพูดกันคนละมันต่างกันเนี่ยเข้าใจความเข้าใจมันต่างกันเราต้องบอกว่ารังสีหรือออร่าที่ออกมาจากจิตเดิมแท้มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันพูดกันคนละประเด็น เนี่ยคนที่หลงอยู่ตรงนี้ฟังให้ดีนะตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าไอเราคิดว่าเราเข้าใจถูกแต่มันไม่ถูกมันผิด อ้าว ยังงงๆอยู่เนาะ เอาคนที่สามช่วยดิเอาไม่เอาไม่มืนนี่เกื้อโยมเกื้อมืนแล้วเอานั่งใกล้ๆนะเอาเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยสามีภรรยาไหนลองดูดิก็หลงมานานมากเลยอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยที่หมอณพูดกับโยมเกื้อพูดเนี่ยเอาคนที่สามอ่ะ
มึน มึนตึ๊บเลย ไปไม่เป็นเลย
คือในฐานะที่ก็ ผิดมาตลอด
เอ้ยเดี๋ยวชื่ออะไรแต่ละคนบอกชื่อหน่อยลืมชื่อไป
ชื่อนิมค่ะ
นิ่ม
นิมค่ะหลวงตาก็เป็นเหมือนกันนะคะหลวงตาแล้วก็ปัญหามันก็คือว่าตอนที่เรา อยาก หรือว่า มันจะยังไงมันก็จะเหมือน เข้าใจอะค่ะเพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนแบบเอ๊ะเราจะทำยังไงเราจะทำยังไงแล้วพอมันอยากแบบเนี้ยค่ะมันก็จะ มันก็จะคิดไม่มันก็คือจะไม่เข้าใจอันนี้คือส่วนตัวนะคะ มันเหมือนแบบมันอาจจะต้องให้มันคลายๆสบายๆอันนี้ส่วนตัวนะคะแล้วมันค่อยทำความเข้าใจหลายๆครั้งอีกทีนึงแล้วมันถึงจะเข้าใจแต่ว่าถ้ามันอยู่ในช่วงที่เราคิดว่าเฮ้ยทำไมเราคิดว่าเราเข้าใจแต่สุดท้ายหลวงตาก็ยังบอกว่าเราไม่เข้าใจเอ๊ะเราจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันอยู่ใน ช่วงที่ จิตใจมันเป็นแบบเนี้ยค่ะมันก็อาจจะเข้าใจยากค่ะหลวงตาเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราอ่ะมีเราอ่ะผิดเราอ่ะเข้าใจไม่ถูกสักทีเราอ่ะอยากจะเข้าใจให้ถูกทำยังไงก็ไม่เข้าใจให้ถูกเพราะมันวนอยู่ในความคิดแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะ
คือวนอยู่ในความคิดตัวเราไม่หลุดออกจากตัว่เราอะ
ใช ใช่ค่ะมันก็
เรายิ่งหลุดออกจากตัวเราก็เท่ากับยิ่งไม่หลุดจากตัวเรา เราจะให้มันพยายามไม่หลุดจากตัวเรามันยิ่งไม่หลุดจากตัวเราใหญ่เพราะเราเอาตัวเราเป็นตัวตั้งไง
มันมีเราเข้าใจแล้วแต่ทำไมคนอื่นว่าเราไม่เข้าใจด้วย
ก็มันมีเรานี่ไงเราไม่เข้าใจว่าเรามีเราอยู่ไงเนี่ย เราก็เข้าใจแล้วแต่ทำไมคนอื่นว่าเราไม่เข้าใจ ก็เราไม่เข้าใจว่าเรามีเราอยู่เนี่ยเอาไหนเดี๋ยวไอ้อะไรชื่ออะไรเดย์หรือชื่ออะไรนะอะไรนะแฟนนิ่มชื่ออะไรนะ
ชื่อแชมป์ครับ
แชมป์เอาว่าไงแชมป์ตรงเนี้ยตัดสินหน่อยสิ
ผมว่า ผมก็เป็นเหมือนกันก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าถ้าจะวนอย่างนี้คือมันจะหมกมุ่นเข้าไปข้างในแล้วมันจะตั้งด้วยตัวเราแล้วก็จะเอ๊ะขึ้นมาเอ๊ะยังไงต่อทำยังไงถึงหายฟังมาเยอะเอ๊ะถ้าไปรู้แล้วเนี่ยอาการมันจะสงบมันก็ไปหมายสิ่งใหม่สังขารข้างหน้าว่าเอ๊ะถ้ารู้ธรรมดาแล้วธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะหายไปเองอะไรไปเองเนี่ยคือมันจะหมกมุ่นอย่างเงี้ยครับมันก็จะไหลไปสู่ประตูที่สามที่ผิดตรงนั้นนะครับผม
แล้วแก้ไง แก้ไงแก้ไงตรงนี้แก้ ถ้าเป็นแบบนี้แก้ไงหมกมุ่นแบบนี้แก้ไง
ก็สงบใจก่อนครับหลวงตาแต่ความสงบใจไม่ใช่หมายความว่าเราแบบกลับมาแบบ กำหนดลมหายใจหรืออะไรพวกนี้ มันนั้นก็จะกลายเป็นตีกลับอีกมาฝั่งหนึ่งว่าเราไปทำสิ่งใหม่อะไรอีกอันหนึ่งเพื่อแบบไปแก้อาการนั้นอีกครั้งหนึ่งอะครับ คือของผม ถ้าทำผม
แล้วเราสงบใจได้ไงเอาเราดีกว่า เราสงบใจแล้วมาทำความเข้าใจได้ยังไงโดยที่ไม่ต้องไปกลับไปบริกรรม
คือ
โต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 อัดเข้าไปอีกซ้อนเข้าไปอีก
จะอยู่นิ่งๆก่อนครับหลวงตา แล้วก็ จะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมันตรงการรับรู้นั้นไม่ใช่เป็นการที่เอาตัวเราออกไปรับรู้ครับแต่ว่ามันรู้ขึ้นมาเองจากข้างในว่าอ๋อมันเป็นอย่างเงี้ย อาการมันเกิดขึ้นมาอาการมันอยู่ข้างนอกในสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกเนี้ยครับแต่เดี๋ยวมันก็จะ หายไปตั้งอยู่หายไปเป็นธรรมดาของธรรมชาติของมันนะครับ มันเรียนรู้รับรู้อย่างนั้นของมันเอง
เขาท่าอันนี้เขาท่านะดีดีดี ของแชมป์ที่พูดเนี่ยเกื้อเข้าใจไหมเนี่ย
เริ่มเบาลงแล้วครับหลวงตาครับ
เริ่มเบาลงแล้ว
ครับเบา <laughs> หายหนักแล้วครับหลวงตา ฟังแล้วก็เหมือนมันผ่อนคลายขึ้นมันเหมือนไม่ไปจับว่าจะเอาอะไรเพื่ออะไร พอฟังแล้วมันก็คลายเหมือนมันไม่เอามันก็เบาลงครับหลวงตาครับ
ครับ
มันจะเอามันก็หนักอะสิไม่เอามันก็เบาไม่เอามันก็คือละปล่อยวาง
ครับมันก็สบายสบายหลวงตาไม่มีอะไรธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติเหมือนที่เขาพูดกันนะครับหลวงตาครับ ธรรมชาติคือธรรมชาติ
ถูกไหมเหมือนนา นะ เอาพระจันทร์มาดีกว่าพระจันทร์มาร์กว่าไงคนกลาง เอาไม้ให้ใจปานมาร์กหน่อย คนกลางไอ้ตรงเนี้ยปัญหาเนี้ยโอ้ ไอ้ วนเวียนวนเวียนกันอยู่ตรงนี้เองเอาไปไหนอ่ะ
ครับ ขอโอกาสครับผม ตามที่ ได้ฟัง เหมือนคนโยมข้างหน้าก็บอกว่าปล่อยวาง เอ๊ะทำไม
หมอนะหมอนะ
ไมโครโฟนเป่า
หมอนะ
หมอนัท บอกว่าปล่อยวางที่จะ อยากแก้อาการ พยายามทำอะไรในจิตใจแต่คนโยม
เกื้อโยมเกื้อ
อะไรนะ
โยมเกื้อเกื้อ
โยมเกลือ
เกื้อกอไก่เกื้อ
เกลือ <laughs> เกลือ ขออภัยฟังไม่ชัด ก็คุณโยมก็พยายามที่จะแก้อาการความซึมความน่วงความ เมาอะไรอะไร อันนี้ไม่ได้ยอมรับอาการไม่ได้ปล่อยวางความอยากแต่อันนี้คุณโยหมอข้างหน้าก็บอกว่าปล่อยวางความอยากที่จะอยากแก้อาการให้มันไม่ซึมไม่น่วงไม่อันนี้อันนั้นอันนู้นตามใจตามความอยาก เพราะฉะนั้นมันต่างกันอันนี้อยากแก้อาการอันนี้ปล่อยความอยากที่จะแก้อาการเพราะฉะนั้นพูดคนละเรื่องที่เมื่อกี้แต่บอกว่าลองแต่บอกว่ามันคุยรู้เรื่อง คนละเรื่องมันอันนี้
คนละเพดานบิน
ปล่อยความ อยากจะสอนว่าหรือบอกว่าต้องปล่อย อยากจะแก้ อาการเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนู้นอันนี้เป็นตัวตนเพราะว่าถ้ามีความอยากก็ต้องมีตัวตนต้องมีใครอยาก มันทำเพื่อตัวเองช่วยตัวเอง เพราะว่าคิดว่าถ้าไม่น่วง ก็ดีหรือมีความสุขหรือสบายหรือชอบ หรือจะได้เห็นธรรมถ้าไม่น่วงถ้าไม่มีนิวรณ์อย่างไร ก็แล้วแต่ความคิดแต่หมายความว่าหมอเคยบอกว่าต้องปล่อยวางความอยาก เพราะว่าอันนี้เป็นตัวตนอันนี้เป็นตัวปัญหาไม่ใช่ตัวอาการเพราะว่าอาการเป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าจะไม่ ยึดมั่นถือมั่นอาการไม่ได้ โอนอาการหมายความว่าคิดว่าเป็นของอาการของตัวเองก็ไม่มีปัญหา แต่ก็คุณโยมก็คิดว่าเป็นผมน่วงผม ซึมซึมผมอันนี้อันนั้นอันนู้นอันก็ไม่ดี อันต้องแก้ ก็อันนี้เป็นปัญหา อันนี้เป็นตัวตนที่สร้างทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวางหมายความว่าเห็นกับ ให้มัน let it be let it go ให้มันแค่ผ่านไป ไม่ได้ ยิบช่วยเอา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตามที่สังเกตที่ได้คุยเมื่อกี้ สองภาษา หรือสอง คนละเรื่อง อันนี้เป็นตัวตนที่คนโยมก็บอกก็ไม่เห็นตัวตนตัวตนหมายความว่าที่จะอยากอันนี้อยากอันนู้น อยากแก้ธรรมชาติแต่อันนี้ ยอมธรรมชาติกับปล่อยธรรมชาติตามธรรมชาติอันนี้คนละอย่าง
โอเคไหมโยมเกื้ออ้าวโหนี่ต้องฟังคนไทยมันก็ไม่รู้ฟังต้องฟังภาษาต่างประเทศ
มันต้องเป็นประสบการณ์ตรงด้วยไหมครับพระอาจารย์ครับว่าเคยที่จะปล่อยแล้วเงี้ยถ้าคนที่มันไม่เคยปล่อยเลยมันก็จะไม่มีประสบการณ์ตรงหรือเปล่าครับว่ามันเคยปล่อยได้แล้วหรือไอ้ปล่อยนี่มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
แน่นอน
ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้ครับ
ก็พูดจริงก็เหมือนกันแต่มัน สามารถ ถ้าเห็นถ้ามีสติถ้าเห็นพูดถึงว่าความอยากเกิดขึ้นอยากจะแก้อยากไม่พอใจอะไรอะไรถ้ามีสติ ก็ต้องจำไว้อันนี้เป็นตัวเหตุของทุกข์อันนี้เป็นตัวตนมันต้องตัวปัญญาช่วยตัวปัญญามีหน้าที่ที่จะ ให้มัน let it be let it go หมายความว่าไม่ได้ยุ่งกับมันไม่ได้หาเรื่องกับ อาการ เพราะว่ามันที่หาเรื่องก็มันหาได้ทุกข์
ก็คือมีประสบการณ์ตรงมาแล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับอย่างนั้น
ใช่ใช่อันนี้เป็นประสบการณ์
ครับครับก็คือต้องเรียนรู้ให้มันเกิดประสบการณ์ตรงตรงนี้
เพราะว่าคนยก
แล้วก็เหมือนก็เอามาใช้
ใช่ เพราะว่าที่โยมสามารถบอกได้โอ้ผมก็น่วงผมอันนี้ผมอย่างนั้นอันนู้นอันนั้นแสดงว่ามีสติแล้วแสดงว่าก็รู้จักอาการแต่ปัญหาคือว่ามันยุ่งกับอาการ มันหาเรื่องกับอาการ
มันมีความอยากซ้อนเข้าไป
ใช่พูดถึงว่าขาดแต่ปัญญาพูดถึงว่ารู้แล้วแต่ขาดแต่ปัญญาพูดถึงว่าคิดว่าถ้าจะปล่อยอาการนั้นจะได้
ครับ
ถึงพ้น จะได้พ้นทุกข์แต่จริงๆแล้วที่กำลังทำก็ เป็นแต่เหตุของทุกข์ พูดถึงว่าอันนี้หมายความว่าขาดแต่ปัญญาขาด mindset ที่หลวงตาบอกว่ามันมิจฉาทิฏฐิแท้ๆหมายความว่า GPS ก็ไม่ถูกมันที่กำลังทำเป็นแต่เหตุของทุกข์ไม่ใช่เหตุที่จะ ไม่เป็นทุกข์
ก็คือไม่รู้ทันความอยากปัญหาคือไม่รู้ความอยาก
ใช่มันหลง
แล้วก็เอาความอยากซ้อนพอไม่รู้ทันมัน ก็ซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆ
จริงๆแล้วความอยากก็รู้เหมือนกันเพราะว่าคุณโยมก็บอกเองอยากจะให้น่วงอยากจะอันนี้อันนั้นอันนู้นแสดงว่าก็รู้ความอยากแต่ไม่รู้จักความอยากเป็นเหตุของทุกข์ไม่ได้ปล่อยในความอยาก พูดถึงว่าหลงในความอยากไปตามความอยากอันนี้เป็นปัญหา
อ๋อรู้อยากแต่ไม่ใช่ว่ารู้ให้มันหายอยากใช่ไหมครับคือรู้ว่าอยากความหมายพระอาจารย์คือรู้ว่าอยากแต่ไม่ได้หมายความว่ารู้จากอริยมรรคว่าคำว่ารู้คือรู้แล้วอยากดับไป อันนี้ความหมายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ความหมายหมายความว่าถ้ามีความอยากเกิดขึ้นคุณโยมก็ มันไปตามความอยาก
ใช่ครับใช่ใช่
แทนที่จะ ไม่ได้ยุ่งกับความอยากให้มันแค่ให้มันความอยากเกิดดับให้มันผ่านไปให้มันเกิดดับแบบเก้อไม่ได้ยุ่งกับมัน
สักแต่ว่าใช่ไหมครับสักแต่ว่าสักแต่ว่าอยาก
สักแต่ว่าเมื่อเป็นเมฆเฉยๆที่ผ่านไป
ครับ
แต่คุณโยมมันรู้สึกว่าจะต้องทำตามนั้นอะไรๆมันเป็นความอยากของผมนั่นก็มัน